เซียนม่วงเรียกครับ ติดก่อน ลุ้นครับลุ้นลุ้นตัวแรกครับตัวแรก โบเบ็ดโกงนะครับ ว่าน้ำเริ่มลดเอาแล้วครับ เซียนม่วงกระตุกเบ็ดอีกแล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรจะพามาดูเขาตกเบ็ดตอนกลางคืนครับตกเบ็ดปลากด วันนี้จะไปกับเซียนม่วงครับเดี๋ยวไปลุ้นกันสิว่า ตกเบ็ดคืนนี้จะได้ตัวไหมครับฝายบ้านกล้วยเหมือนเดิมครับไปครับ พระจันทร์สวยเลยนะครับคืนนี้ ลุงเนตรเลยพามาดูตกเบ็ดครับ นู่นเซียนม่วงนำหน้าครับ คนเยอะมากครับ หมายที่ลุงเนตรพามาทอดแหนะครับ ฝายบ้านกล้วย ตอนนี้มาตอนกลางคืนมาดูซิว่าตกเบ็ดเขาจะได้ตัวกันไหมครับ ได้ก็ได้ตัวของกอ
ได้ครับกำลังมา
นี่ครับมีเซียนเบ็ดเหมือนกันนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูต่อครับ ตามเซียนม่วงไป เสียงน้ำดังมากครับ เจออีกแล้วครับ นี่ก็เซียนครับ <laughs> เซียนเบ็ดทั้งนั้นเลย อาจจะมืดนะครับเพราะว่าถ่ายตอนกลางคืน หมายของเซียนม่วงครับ โอ้โห โอ้ย เพียบเลยได้ก็ครับ
พอได้อยู่ครับ
พอได้อยู่ครับพอได้อยู่
ขอดูหน่อยขอดู
เดี๋ยวเดี๋ยวพอกันพอดูขอดูหน่อยครับ นี่ครับโอ้ยปลากดทั้งนั้นเลยครับตัวสวยๆ โอ้ยสวยมากสวยมาก สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดสุดยอด
เทียนชาลี
เซียนชาลีครับเนี่ยครับเบ็ดเขา ฝ่ายที่มาทอดแหทุกครั้งนะครับ ดูต่อครับดูต่อ ได้ก็ครับ
ได้ได้ได้
ได้อยู่เนาะไหนเดี๋ยวขอปอครับ
ได้ได้ ดูขวาดูขวา
เดี๋ยวดูหน่อยดูหน่อย นี่ครับพามาดูครับ ปลากดครับตัวสวยๆเลย น่าจะกำลังมา ของเซียนม่วงยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องดูเซียนม่วงครับ <laughs> กำลังมากันเนาะ
ลงมา
กำลังมาครับ โอ้ย เนี่ยครับบรรยากาศหากินตอนกลางคืนกันนะครับ เบ็ดเกาะ
เฮ้ยครับเนี่ย
เกาะสะพาน โอ้ยออกยากด้วยครับ
ลงได้ออกได้
ได้ครับ ก็พอได้ตัวกันครับ
เพิ่งมาเพิ่งมา
ครับเดี๋ยวลุ้นกับเซียนม่วงครับ น้ำมันแรงนะครับเพื่อนๆ น้ำแรงมาก
เฮ้ยยังไม่มา
การเกี่ยวเหยื่อ เหยื่ออย่างครับดิ
รับไป
ตับไก่กะโอ้ยตับไก่ครับ ตับไก่สด ดิบๆเลย เดี๋ยวดูครับว่า จะหมานไหมครับ นี่ครับ วิธีการเกี่ยวเหยื่อนะครับ เดี๋ยวลุ้นด้วยกัน เซียนม่วงก็ลุ้นนะครับตอนนี้ ใจจดใจจ่อว่าจะกินหรือเปล่า <laughs> เจ้านี้ก็ลุ้นครับ เดี๋ยวลุ้นด้วยกัน ปลากดมันจะขึ้นมาตามน้ำครับ ฝายบ้านกล้วยครับเหมือนเดิม หมายที่ลุงเนตรมาทอดแหครับ นี่ครับใช้ตะเกียงหรือว่าไฟฉายนะครับ มานั่ง ตกเบ็ดปลากดกันบนสะพานนะครับ อู้ทางนู้นเรียกครับ เสียนม่วงเรียกครับ ติดก่อน เอาละครับ ลุ้นครับลุ้นลุ้นตัวแรกครับตัวแรก โกเบ็ดโกงนะครับ มาแล้วครับ มานู่นแล้วครับนู่นครับนู่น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  โอ้ปรากฏครับปรากฏ มาแล้วครับ โอ้โห ไรสีม่วงโชว์หน่อยโชว์หน่อย พอได้ตำน้ำพริกแล้วครับหมาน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 โหยใหญ่เลยครับไซส์ใหญ่เลยนี่ครับ อ่า ต้องใช้ผ้ากำครับหมานมากครับ หนึ่งแต้มครับ ลุ้นเซียนม่วงครับ ได้ไปหนึ่งแต้มละมันหมาน พรุ่งนี้เช้าครับลุงเนตรจะมาทอดแหเพราะว่าน้ำเริ่มลดเอาละครับ เซียนม่วงกระตุกเบ็ดอีกแล้วครับ ติดไม่ติดเดี๋ยวต้องลุ้นแล้วครับ ติดหรือเปล่า ติดหรือเปล่า โอ้ติดครับติด โอ้ยตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ <laughs> แต่ก็พอได้ตำน้ำพริก มาเข้ามาไหนโชว์หน่อยเซียนม่วงโชว์อีกตัว โอ้สุดยอด สองแต้มครับสวยๆ รอนานเลยครับกว่าจะได้แต่ละแต้มนะครับ ที่ลุงเนตรมาทอดแหคลิปที่แล้วน้ำเยอะครับ แต่ตอนนี้น้ำแห้งลงกว่าเก่าครับ เดี๋ยวลุงเนตรจะกลับบ้านก่อนนะครับจะปล่อยเซียนม่วงตกเบ็ดอยู่ที่เนี่ยครับ ลุงเนตรกลับบ้านก่อนคลิปนี้พามาดูเซียนม่วงแล้วก็พานเบ็ดตกเบ็ดตอนกลางคืนครับฝายบ้านกล้วยก็พอได้กันเลยครับ พรุ่งนี้ลุงเนตรจะมาทอดแหฝากติดตามคลิปลุงเนตรด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจม่วงบ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อย ครับผมเจอกันพรุ่งนี้นะครับ